oho ว้าวกูด ระบบรายได้อัจฉริยะ oho ว้าวกูด ร้านค้าออนไลน์ให้คุณทุกอย่าง แฟรนไชส์ ร้านค้าออนไลน์ ระบบรายได้อัจฉริยะ ที่คุณเป็นเจ้าของเองได้ รับรายได้ง่ายๆ จากระบบรายได้อัจฉริยะ เมื่อลูกค้าสั่งซื้อสินค้าหรือบริการ เห็นรายได้ออนไลน์ทันที oho ว้าวกูด ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องจัดส่งเอง ไม่ต้องทำบัญชี มีสินค้าให้เลือกและจัดจำหน่ายหลากหลาย ท่านที่เป็นเจ้าของสินค้า หรือมีธุรกิจงานบริการ ก็สามารถนำสินค้ามาจำหน่ายได้ในร้าน oho ว้าวกูด ซึ่งสินค้าของท่านก็จะมีผู้ช่วยจัดจำหน่ายอย่างมากมาย รับรายได้ของการขายสินค้าตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย เพียงเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ oho ว้าวกูดกับเราวันนี้ เริ่มต้นง่ายๆ ด้วยการสมัครเป็นเจ้าของร้านค้าฟรี เมื่อท่านซื้อสินค้าใน oho ว้าวกูดเกินกว่า สามพันห้าร้อย บาท ในหนึ่งการสั่งซื้อ ท่านสามารถมีรายได้จากร้านค้าของท่าน และร้านค้าในสังกัดตั้งแต่ ห้าถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของยอดขาย จากระบบโบนัสอัจฉริยะถึง สาม แบบที่ท่านเป็นเจ้าของ แวะดูได้ในวิดีโอรายได้อัจฉริยะทั้ง สาม ระบบ